ชีวิตพลิกค่ะ โชเล่ที่ทำงานร่ำรวยจนไม่กลับไปเป็นตลกแล้วเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตตลกชื่อดังที่ทุกท่านคุ้นหน้าคุ้นตากันดี โชเล่ดอกกระโดนค่ะ ปัจจุบันในอายุ หกสิบสอง ปีแล้ว มีชื่อจริงว่านิรันดร์ช้างกลาง หรือว่าบ่าวเป็นนักแสดงตลกชาวไทยยูทูบเบอร์ รวมถึงมีผลงานทางด้านของภาพยนตร์พิธีกรรายการโทรทัศน์ เคยมีผลงานการแสดงอย่างระเบิดเถิดเทิง แล้วก็อีกมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะหรือบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก กับล่าสุดนะคะชีวิตของเขาเนี่ยพลิกผันแล้วค่ะ เมื่อได้ผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์ต้องบอกว่าพลิกมากๆ เมื่อเขาทำคลิปสอนอาหาร ที่มีเพียงกล้องโทรทัศน์ตัวเดียวที่ทำกับบุตรสาวค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเขาเผยว่ามีผู้ติดตามเพียงแค่ สามสิบเจ็ด คนนะ แต่ไม่เคยคิดท้อทำต่อไปจนประสบความสำเร็จ สามารถปลดภาระบ้านที่ต้องผ่อนอีก สาม ล้านบาทได้ภายใน หนึ่ง ปี ซึ่งบอกเลยว่าชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วค่ะ มีความสุขที่ได้กลับไปเป็นตลกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมความสำเร็จนั่นก็คือบ้านของเขาที่การันตีถึงความสำเร็จครั้งนี้ เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ